ว่าถ้าเรามองภาพในอนาคตที่มันซ้อนทับอยู่กับเหตุการณ์น้ำมันรั่วในปี ห้าหก และล่าสุดปี หกห้า มันก็น่าจะเกิดคำถามนะคะว่าระบบอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่ท่าเรือตรงนี้จะรองรับมันจะปลอดภัยจริงๆหรือไม่ต่อสัตว์น้ำต่อคนต่อชุมชนต่อระบบนิเวศรวมไปถึงทรัพยากรที่เกิดขึ้นในพื้นที่เพราะสิ่งเหล่านี้พังแล้วเอาคืนยากค่ะคุณผู้ชมแผลเก่ายังไม่หายแต่ว่าแผลใหม่เริ่มปะทุขึ้นอีกนะคะเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่ระยองซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผ่านมาถึงวันนี้จาก ห้าหก ถึง หกห้า เก้า ปีแล้วค่ะ คดีความของชาวบ้านยังคงค้างอยู่ในชั้นศาลถึงสองคดีนะคะหนึ่งก็คือคดีปกครองฟ้องให้จัดการฟื้นฟูทะเลอยู่ในศาลปกครองสูงสุดและสองก็คือคดีฟ้องชดเชยค่าเสียหายและให้บริษัทฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติในทะเลระยองอันนี้อยู่ในชั้นศาลฎีกาสองคดีนี้ก็ยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมในขณะที่ความกังวลใจรอบใหม่เกิดขึ้น ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาเชื่อว่าจำกันได้เป็นข่าวใหญ่ทั่วประเทศว่าเกิดเหตุน้ำมันรั่วที่ใต้ท้องทะเลท่อน้ำมันดิบรั่วค่ะเป็นท่อน้ำมันดิบของบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนนะคะรั่วจากท่าเรือมาบตาพุดห่างไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณสักยี่สิบกิโลเมตรต่อมาสี่วันหลังจากรั่วก็เจอคราบน้ำมันโผล่ที่ชายหาดแม่ลำพึงกลายเป็นความกังวลใจของคนในพื้นที่ สามสิบเอ็ด มกราคมระยะเวลาเพียงแค่หกวันเท่านั้นหลังมีการเก็บกู้พยายามที่จะจำกัดวงน้ำมันกองทัพเรือก็แถลงข่าวเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมว่าสามารถกู้คราบน้ำมันได้แล้วดูเหมือนเหตุการณ์จะจบแต่ไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชมขยับมาดูวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะสมาคมประมงพื้นบ้านท้องถิ่นกังวลใจไปยื่นหนังสือถึงผู้ว่าบอกว่าผู้ว่าค่าเสียหายการฟื้นฟูจะเป็นอย่างไรนี่เป็นสิ่งที่ทางจังหวัดต้องขยับและเร่งรัดไปทางบริษัทเอกชนนะคะแต่ถึงวันนี้ดูเหมือนว่าข้อเรียกร้องจากวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไหนบอกว่าหมดแต่แหมมีการตรวจเจอเพิ่มว่ามีการรั่วไหลซ้ำนะคะคุณผู้ชมมีการพบว่ารั่วไหลจากจุดที่เป็นทุ่นตรงที่เดิมค่ะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะบริษัท เอส พี อาร์ ซี ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามจะดำน้ำเข้าไปใต้ทะเลลึกไปอุดรอยรั่วของท่อนะคะแต่จนถึงวันนี้ รอยรั่วก็ยังอุดไม่ได้น้ำมันที่ค้างเอาไว้เอาเข้าจริงเรายังไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนอย่างเป็นสาธารณะว่าค้างเท่าไหร่กันแน่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ เอส อาร์ พี ซี จ่ายค่าชดเชยค่าเสียหายครั้งแรกให้กับผู้ประกอบการเป็นกลุ่มแรกนะคะ ทั้งผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอย เปลผ้าใบห่วงยาง จ่ายไป สี่ร้อยหกสิบ คนรวมเป็นเงิน หกล้านสี่แสนบาท และล่าสุดค่ะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เองนะคะ หนึ่ง มีนาคม บริษัท เอส พี อาร์ ซี จ่ายค่าเสียหายครั้งแรกให้กับประชาชนและชาวประมงพื้นบ้าน เป็นเรือเล็กชาวประมงที่เกาะเสม็ดค่ะ กลุ่มนั้นก็ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำมันรั่วที่จังหวัดระยองจ่ายไป สามสิบหก ราย หนึ่งรายได้ สี่หมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาทนะคะ จ่ายแค่กลุ่มเดียวค่ะ แต่ว่าเอาเข้าจริงวันนี้ยังมีชาวประมงอีกมากที่ยังไม่ได้รับเงินสักบาทสักแดงเดียวกับการเยียวยาที่เกิดขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นชาวประมงที่เขายังไม่รับเงินเพราะเขามองว่าอยากจะตั้งหน้าตั้งตาเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะเดินหน้าเรียกร้องค่าเสียหายและเรียกร้องให้มีแผนจริงๆในการฟื้นฟูเพราะถึงวันนี้เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าทะเลระยองจะมีแผนฟื้นฟูอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไรนอกเหนือจากตัวเงินที่จ่ายให้เป็นรายครั้งกับชาวประมงที่เกิดขึ้นในบางส่วนเท่านั้นค่ะหันมามอง